สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงแอปเปิล แอปเปิลน้อยต้นนี้จ้ะดกดกเด้อพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ ดกนะคะแอปเปิลจ้า ดกมาก ดกทุกปีจ้ะพี่น้องแอปเปิลต้นนี้ ดกทุกปี ปีนี้ก็ดก และเป็นต้นที่ต้นบ่ใหญ่เด้อพี่น้องต้นนี้เดียว สูงท่วมหัวแม่ทิพย์เองจ้ะ ดก มึงเนี่ยพี่น้อง พูดนะ ดกมาก ดกดกดก แม่ทิพย์เอ่อซื้ออันนั้นมาซื้อไอ้ต้นพันธุ์มาปลูกเห็นอ่า ช่องไอ้ผ้าเพิ่นแม่จ้ะพี่น้อง ช่องสาวผ้าแม่จ้ะ เพิ่น มัก เพิ่นไอ้ต้นพันธุ์ของเพิ่นแม่จ้ะพี่น้อง ดกดกต้นไอ้พันธุ์เพิ่นเพิ่นถ่ายวิดีโอ แม่ทิพย์มากินพร้อมบัดได้ซื้อมาปลูกบ่เป็นสองปีแล้วก็บ่เป็นจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แอปเปิล ตัวนี้มันสวนแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะมันก็มีแต่แอปเปิล ต้นพันธุ์แม่ทิพย์ซื้อมาปลูกสองต้นก็บ่เป็นลูกเป็น อันนั้นให้แม่ใหญ่มันจะมีอยู่สองอย่างที่อยู่นี่สวนนี่เด้อจ้ะพี่น้อง มันจะมี แอปเปิลกับอ่า สาลีจ้ะพี่น้องต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ที่แม่ทิพย์ซื้อมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ มึงเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาปลูกน่ะมันเป็นต้นที่บ่สมบูรณ์แม่จ้ะพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าไข่แน่จ้ะ ไข่แน่ปีนี้ แต่ว่าฮ้อนหนานี่ก็บ่เคยได้รดน้ำรดหยังดอกจ้ะ บ่เคยได้รดน้ำรดหยังเพราะว่าหน้าหน้าฮ้อนนี่ บ่ได้รดน้ำจักเที่ยจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ บัดนี้เห็นบ่มันมันเป็นต้นบ่สมบูรณ์มาแต่แรกเนาะจ้ะเนาะมึงเนี่ยมันตาย มันบ่ได้ตายสนิทเด้จ้ะ ต้นพันธุ์คืออยากคือมักกินนะ พันธุ์พันธุ์นี้นั่นมักกิน ก็เลยซื้อมาปลูกโอ้ยเห็นมีเพีย ก็เลยซื้อมาปลูกแต่บ่เป็นจ้ะพี่น้อง ยังบ่เห็นเป็นลูกอยู่นี่เข้าปีที่สองแล้ว มันนี่ก็ นี่สาลีจ้ะพี่น้องนี่สาลีเด้อ สาลีลูกลูกจะเป็นจังซี่จ้ะ สาลีปีนี้บ่ค่อยดกเด้อปีนี้ดกอยู่จ้ะพี่น้องต้นนี่ดกอยู่จ้ะแต่ว่าต้นอื่นบ่ค่อยดกจ้ะพี่น้อง เนี่ยต้นนี่ดกอยู่ สาลีเป็นหน่วยน้อยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้เป็นสาลี่ สวนนี่จะมีอยู่สองอย่างมีสาลี่กับ ไอ แอปเปิลจ้ะพี่น้อง แอปเปิลน่ะหลายหลายซีเมน ซีเมนแบบว่าปลูกแอปเปิลมันมันมันถือกับอากาศถือกับสถานที่ จังว่าไปหม้องใดก็มีแต่แอปเปิลจ้ะพี่น้อง แนวอื่นบ่ค่อยมีแม่จ้ะ สาลี่นี่ก็มีอยู่จ้ะพี่น้องในสวนนี่หลายต้นเติบอยู่สาลี่ แต่ว่าก็สู้แอปเปิลบ่ได้แอปเปิลหลายกว่าเนี่ย แม่นบ่ได้จ้ะนี่สาลี่ได้นี่ พุ่นไปทางพุ่นเป็นสาลี่โซนนี่ โซนทางนี้แก่ทางนี้เป็นสาลี่หมดเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยแก่ทางนี้ลงไปนี่ เป็นสาลี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย บัดโซนทางพุ่น โซนทางพุ่นพี่น้องโซนทางพุ่นแต่ประตูทางเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ลงไปเลยจ้ะตรงคอกไก่ ตรงคอกไก่ลงไปข้างล่างไปพุ่นไปพุ่น จะเป็นแอปเปิลจ้ะพี่น้องแอปเปิลหลายกว่าสาลี่จ้ะ ตัวนี้ เป็นแอปเปิลกะล่อนยังบ่หลายเลยจ้ะปีนี้ยังบ่แบบ บ่ค่อยหลายแม่จ้ะ เนี่ยล่ะแม่ที่ว่าอันมันสงสัยมันสิเป็นแบบว่า อยู่นี่มันจะปลูกแอปเปิล ได้ดีกว่าปลูกแนวอื่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจังปลูกแต่แอปเปิลนะจ้ะ แนวอื่นเพิ่นบ่ค่อยปลูกแสดงว่าปลูกแอปเปิลมันดีกว่า มันปลูกง่ายกว่าหรือมันแบบถือกระดินกว่าจั่งซี้นะ ก็จะมีสาลีอยู่แต่ว่าหั้งบ่หลายส่ำแอปเปิลจ้ะพี่น้อง มึงไงจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแพร ต้นสาลีอะจ้ะ เป็นสาลี เป็นสาลีมาจากอ่า ตั้งแต่บ้านหลังเก่าย้ายมาก็เลยขนเข้ามานำแหม่จ้ะพี่น้อง มึงนก นกรังเขาอยู่นี่แม่จ้ะพี่น้อง รังเขาอยู่นี่มึง เป็นนกไอ้ ลาเบิน บู รังเขาอยู่นี่บัดที่นี่เขาเลยวนไปวนมาพอได้ยินเสียงแม่ทิพย์เขาออกไป น่ะรังเขาอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นกตัวนี้ จังหวะ เนี่ย ก็มาเลาะไอ้ไอ้ตัวนี้ว่าสิตัดก็บ่โอ้ยเผาก็บ่ได้เผาพี่น้อง บ่ได้เผาจักเที่ย มึงนี่จ้ะ นกจ้ะพี่น้อง เพราะว่า รังเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นเลย มา บ่พอใจเห็นแม่ทิพย์มาเลาะอยู่นี่ แล้วก็มีนกตัวอื่นมานี่พร้อมเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ มึงนี่จ้ะ ไข่นก ไข่นกลาเบอร์ บูเอก เห็นบ่จ้ะ ผุนเจ้าของเขาก็ห้องเจ้าของ ไข่ก็ห้องอยู่พุ่นจ้ะพี่น้องเห็นแม่ทิพย์มาส่อง เนี่ย เป็นเป็นสีเป็นสีอันนั้นจ้ะพี่น้องเนี่ย สีไข่เขาจ้ะ เป็นสี สีฟ้าไหมพี่น้องเนี่ย นั่นไข่เขา เป็นสีฟ้า งามดีจ้ะพี่น้องสีงามดีไหมจ้ะ สีไข่ บัดนี้เจ้าของเขาห้องอยู่พุ่น บัดนี้รังเขาก็อยู่ต่ำต่ำเลยจ้ะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าเห็นง่ายนะ อยู่เพียงเอิกแม่ทิพย์เองจ้ะพี่น้อง รังเขาอะจ้ะ เจ้าของก็ห้องเป็นสนั่นเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยพุ่นนะ ออกกันจะออกไปจากรังเขากัน เพราะว่าเขาห้อง อืม พาเลาะ พาเลาะพาเลาะสวนก็สิได้ตัดหญ้า สิได้ตัดหญ้าพี่น้องเพราะว่ามันไอ้ เออเมื่อวานตัดอยู่ฝั่งไอ้ ฝั่งทั้งสวนผักแล้วมันเป็นแบบว่า แม่ทิพย์แพ้แม่จะไอ บ่บ่ไอปานใดไอบ่ปานใดดอกจามจ้ะพี่น้องจามจาม จามคักจามแน่จ้ะมึงนกจ้ะพี่น้องนกมันแบบว่ามันตื่น มันตื่นแม่ทิพย์ละรังเขามันอยู่ต่ำแม่จ้ะมันเห็น เห็นแม่ทิพย์มามันก็เลยบินออกจากรังแม่จ้ะพุ่นน่ะบินไปพุ่น นี่จ้ะ พามึงแอปเปิ้ล พามึงแอปเปิ้ลคือเก่าจ้ะพี่น้อง เนี่ยแอปเปิ้ลต้นนี้แซ่บจ้ะ ต้นนี้แซ่บนี่ลูกกำลัง โตเลย กำลังซ้ำนี่โป นี่จ้ะ ต้นนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง ไปขอนนะคะคลิปนี้พา เลาะสวนคือเก่าพี่น้องพาเลาะสวนคือเก่าเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย